พูดถึงตอนที่พี่รันเล่าให้ฟังที่เข้าห้องน้ำแล้วได้ยินเสียง
ฮีอาฮีอาเนี่ยอ่า
มีใครมีอะไรนะใช่ไหม นั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะที่ผมไม่โวยวายไอ้ฝรั่งข้างห้องเนี่ย
ทำไมจ๊ะ ทำไม
ฮะเพราะหลังจากที่มันปาร์ตี้เสร็จแล้วฮะมันอยู่กับ ชื่อสมมุติว่า น้องเมียแล้วกัน
อ่า
อ่า
น้องเมีย
โอเค
เอ้ยทำไมชื่อมันเข้ากับไอ้ roommate น้ำอบดีจัง
ฝรั่งไงชื่อเมียอะไรอย่างงี้
เอออ๋อ
อ่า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 
ฝรั่งชื่อเมีย
เมียย่าเมียย่า
อ่า เมียย่าเมีย
เมีย
เมีย
แฮมอะไรอย่างเงี้ยไปอ่าอ่าจ้ะ
เมีย พอหลังจากที่มันปาร์ตี้เสร็จอะมันก็จะแบบว่าใกล้จะนอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วบางทีผมยังไม่นอนเงี้ยผมก็เดินออกมาหาอะไรกินของผมเงี้ยแหละ
อืม อืม
ไอ้เฮียนี่ออกมากินอีกแล้วโอเค
แม่งตัวแดะตัวเขมือบของแท้เลย
โอเค คือไอ้หลวงเดินไม่เคยออกบ้านแม่งเลี้ยวเข้าครัวตลอด
ผมไม่ค่อยแปลกใจแล้วทำไมเป็นโรคกระเพาะอ่ะ
อ่ะ
แล้วเนี่ยแหละพอผมหาอะไรกินไงใช่ไหมแล้วด้วยความที่มันอาจจะ
อืม
กำลังอินมูดของมันอยู่อะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมเดินมาจากห้องไง
อ่าอ่าอ่า อืมอืม
เนี่ย ผมก็เดินไปฮะอุ่นของยังไม่อุ่นหรอกใช่ไหม
อ่าอ่า
ก็หยิบของมา
อ่า
ในตู้เย็น ก็ได้ยินเสียงเหมือนพี่เลย
ฮีอาฮีอาฮีอานะ
ฮูอาฮูอาอย่างเงี้ยใช่ไหม
<laughs> คันหู
กันหนูเนี่ย
อ่ะอ่ะ น้องจ๊ะมาเลยอ่ะ
ผมเลยยังไม่อุ่นของไงพี่
เออ
ผมเลยสแกนเสียงนั้นด้วยก่อน เก็บเสียงนั้น
เปล่า เมมเอาไว้
เมมเอาไว้เป็นซาวเก็บเอาไว้ในหัว
ไม่ใช่อะไรก็
อ่ะ
พอตอนเช้าอะไรเงี้ยออกมาอะไรเงี้ยใช่ไหม
อ่า อ่า
เจอหน้าเมียมันไงก็ดูว่าโอเคไอ้หน้าตาอย่างงี้นะอะไรเงี้ย
อืม สดชื่นยิ้มแย้มแจ่มใส อ่อนเปลี้ยนิดหน่อย
เดี๋ยวเนี่ยประมาณ 8 โมงเช้ากลับไปชักธงอะไรเงี้ยก็ว่าไป
<laughs> ชักถก
มึง
เคารพธงชาติกันตอน8 โมง
เห็นหน้าน้องเมียมาแล้วไง
อืม เอ้ยแต่พูดถึงเรื่องนี้นะพี่มีรุ่นพี่คนหนึ่งเขามีวิธีจัดการยังไงรู้ป่ะ
ก็เลยโอเค อ่า อ่า
โดยความที่ว่า
เดี๋ยวอันนี้คือเรื่องเสียงดังหรือว่าเรื่องชักธง
เรื่องเสียงดังไอ้บ้า
อ๋อโอเค
แน่เรื่องเสียงดังเขาเหมือนประมาณห้องที่เขาอยู่เนี่ยเหมือนประมาณเขาอยู่ชั้นใต้ดิน
อ่า
และชั้นข้างบนเนี่ยเขาก็เหมือนมามีประมาณ activity แบบนี้บ่อยๆอะไรอย่างนี้เขามีวิธี
อ่า
ยังไงไหมครับ
แก้ปัญหาเหรอครับ
แก้ปัญหาคือแบบประมาณว่าเอา earphone อะ headphone เนี่ยครอบหูตัวเองเลยแล้วนอนอย่างมีความสุข
เพราะว่าไม่ได้ยินเสียงข้างบนครับ
สบาย ไม่ได้ยินเสียงแล้ว
อ๋อกูนึกว่า
ผมยอมได้ยินเสียงอย่างนั้นเหรอ
เอาแจ็คไปต่อข้างบนจะได้ แจ็คต่อเพดาน
<laughs>
ก็
ให้มันได้ยินเสียงกระหึ่ม surround สองหูเต็มที่
จะได้เต็ม จะได้เต็มอะไรเงี้ย
ไอ้บ้า
เมื่อกี้
เออมันก็เป็นไอเดียที่ดีนะ
ดีดี
เรื่องเสียงเอาเนี่ยยังไม่น่ารำคาญเท่าอยู่ใน downtown ครับแล้วแม่งได้ยินเสียงรถหวอทุกวันเลย
โอ้โห
โอ้
เสียงรถหวอนี่
ตาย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 
ต้องยอมรับนะว่าแม่ง
ซานฟรานซิสโกจริง
จริงกูน่าพูดถึงตอยแล้วแม่ง
ซานฟรานซิสโกจริง
มีที่เดียว
โคตรอนอยนะแบบ
อืม
มันหวอแล้วหวอได้ ดังแบบ
วีดวาดโอ้ตายตายตาย
มึงกูอยู่ในห้องแทบจะตกใจนึกว่าอพาร์ตเมนต์ไฟไหม้
เออ
แต่ว่า
<laughs> ตัวอพาร์ตเมนต์กูไฟไหม้เองใช่ไหม
นี่อยู่ที่นี่ อยู่ที่นี่นะพี่ผมนี่
ทำไมครับ
ไม่ค่อยแบบผมคิดถึงเมืองไทยเลยนะ
ทำไมจ๊ะ
ทำไมอ่ะ
อยู่ที่เมืองไทยได้ยินเสียงหมาหอนใช่ไหมอู้อะไรอย่างงี้อยู่ที่นี่เสียงเดียวกันเลยอู้
อ่า
เหี้ย
คล้ายๆกันคล้ายๆกัน
เหมือนกันเป๊ะเลย
เอ้ยเมืองไทยที่บ้านเมื่อก่อนตอนเด็กอยู่หมู่บ้านไม่รู้มีกันว่าที่เป็นตีกระดิ่งที่เป็น
อ๋อยาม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 
ตีหนึ่งตีสองนั่งอ๋ออันนี้เวลาจะเปิดแอปตี
อะไรวะอะไร
แอปบอก
กลองอะครับ
แอปบอกแอปบอกแอปบอก
มีไหมมีอ่ะมี
ไม่ไม่เล่าต่อสิ
มีไม่มีไอตียามมีไหมมีไหมไม่
มีมี
เสียงตียามกัน
ไม่ใช่ตียามเขา
เฮ้ยเขาโจรเข้าบ้านแล้วเว้ย
ขโมยมาเป็นกลุ่มขโมยมาเป็นกลุ่มบึกบักบึกบักเว้ยอย่าทำค่อยอย่าทำค่อยอย่าทำค่อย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 เป็นแค่รปภพ่อมึงเสียงตียามไงไม่ใช่ยามตีกระดิ่งนี่กระดิ่งเขาเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมด้วยนะ
ไม่แรง ตีกระดิ่ง กระฆังเหมือนระฆังอะไรเงี้ย
ระฆังก็เป็นระฆังสามเหลี่ยมใช่ไหม
ยามตีกระดิ่งเหรอ
สามเหลี่ยมอ่ะกูไม่รู้เขา
เอ้ยอันนี้
เออ
เรียกอะไรนะเขาเรียกอะไร
ไม่รู้ไงอยาก รู้อยากรู้
นั่นแหละก็ถือว่าตีระฆังแล้วกัน
ไม่ผมอยากรู้ผมอยาก
บ้าน
เม้
รู้เฉย
เยี่ยหลง
งเม้งเม้งตีสามราคาประมาณนี้
อ๋อเหรอมีด้วยเหรอ
บ้านเยี่ยหลงยามนอนยาวเลยถึง6 โมงเช้าถึงว่าฟังวิทยุลูกทุ่งแล้วก็
หรือแม่ก็ฟัง Sport Radio
แล้วบอกเลยเดียวยามลุ้นบอลอยู่
เล่นไปเยอะ
ดูยามดูลาลิก้านอนดึกนอนดึก
ไม่ยามของผมมันก็เงียบๆของมันนะมันไม่ตีกระดิ่งต่อดีกว่าต่อดีกว่า
อ่า
ไม่ไอ้งั้นพี่รันก็มีใช่ไหม
มี
อันนั้นนี่คือสิ่งที่ซานฟรานไม่มีคือตีงั้นเขาจะบอกเวลาได้อันนั้นแค่อยากจะมาพูดให้ฟังเฉย
อ่า อืม แต่ยามที่นี่เอ้ยมันก็เหมือนรถบอเนี่ย รถบอที่นี่มันก็ดังเกือบทุกชั่วโมงเลยนะถ้าคนอยู่ในดาวเทาใช่
ดังเหมือนกันใช่ไหม มัน
ก็ถือว่าเป็นอุปสรรคในการนอน
แต่มันไม่ได้บอกเวลานะ
อืม
มันไม่ได้บอกเวลาเลยนะ
ไม่ ก็บอกหน่อยไงว่า ไม่กี่โมง
อ๋อ ไม่กี่โมงโอเค
อ่ะนะก็
โอเคครับนี่มาต่ออีกอันนี้คือเรื่องเสียงดังความทรมานในการอยู่
นะจ๊ะ เสียงดังไปละ อืม
อ่า
อพาร์ตเมนต์ใช่ไหม
ใช่
อ่า
กลับมาที่ roommate ที่ผู้น่ารักของเราดีกว่า
อ่ะ
ว่าเรื่องปัญหาอยู่กับ roommate มีอะไรบ้าง
อืม
เออ
อันเมื่อกี้นี่เป็นห้องข้างๆอันนี้เมื่อกี้ถือว่าเป็น housemate คือเป็นบ้านอยู่
อืม
neighbor เป็นบ้านอยู่ข้างๆกันใช่ไหม
neighbor จ้ะ
อืม
roommate เนี่ย เรื่องเหี้ยๆเนี่ยโอ้โหผมได้ยินมาเยอะเลยเนี่ยส่งกันเข้ามาก็เยอะไปถามคนอื่นเนี่ยว่ามีเรื่องอะไรบ้างส่วนใหญ่เรื่องเนี่ยเชื่อไหมที่ top 5 top เนี่ย
อืม จ้ะ
top 5 เลยนะ
อืมครับ
มีไม่กี่เรื่องเช่นเรื่องแรก
จ้ะ
ไปห้องน้ำโสโครก
อ๋ออันนี้บ้านพี่ไม่มี
อันนี้นี่ชัดเลย
มี
ปัญหา
บ้านพี่ไม่มีปัญหาเพราะ
ดูแลกันดี
ว่าโสโครกกันทุกคนเพราะว่า
ชินแล้ว ชินแล้วอะไรเงี้ย
นี่แหละวันนี้นั่งทีตูดเป็นฝีเลย แบบ
เหลืองมาเลยไอ้บ้า
ไม่แต่ผมเข้าใจนะแบบผมเคยไปบ้านเพื่อนที่เป็น roommate ผู้ชายอย่างเงี้ยใช่ไหมแบบเขาเป็นเหมือนอยู่กันผู้ชาย 3-4 คน
อืม อืม จ้ะ
ส้วมนี่ คือเยี่ยวกระเด็นจนแม่งเป็นเกล็ดแบบแทบจะแคะออกมาได้เป็นเพชรแล้วอะ คือเหลืองแล้วจนแบบแล้วไอเดี๋ยวก่อนนะครับไอโอเคถ้ามีผู้หญิงอยู่ด้วยเนี่ยผู้หญิงบางคนอาจจะรับไม่ได้ใช่ไหม
อ่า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 
แต่ถ้าผู้หญิงไปบ้านที่ผู้ชายอยู่กันจริงๆนะมันแบบโอ้โหเชื่อไหม
อืม
แม่งน่ากลัวมากอะแล้วถ้าเกิดมีสูบบุหรี่นะแม่งมีขี้บุหรี่ติดอยู่ตรงขอบเยี่ยวตรงเหลืองๆเลย
โอ้น่ากลัว
เออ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 เข้าใจ
นะคือถ้าใครกินข้าวอยู่ตอนนี้นะครับขอแนะนำว่า ให้
เก็บข้าวของท่านเอง
หยุดแดกข้าวก่อนแทนที่หยุดฟังเรานะให้หยุดกินข้าวก่อนนะครับแล้วก็
ให้นึกภาพหลับตาแล้วฟังเรา
แล้วไปดูที่ส้วมนะครับว่าส้วมตัวเองมีหรือเปล่า
ไปดูที่ส้วมแล้วจะกินอย่างไรอร่อยมากคืออย่างงี้แล้วไม่พออันนี้พูดแบบบ้านๆเลยแล้วกันนะ
ไอ้บ้า เออ
อืม
ถือว่าคนฟังแบบเป็นนั่งกันอยู่ด้วยเลย
เออ
แล้วไอ้ เยี่ยวเละไม่เยี่ยวเลอะไม่พอ
อ่าจ้ะ
แม่งมีหมอยติดอยู่ <laughs> ไอ้อันนี้นี่ตัวทีเด็ดเลยไอ้อยากขอโทษเมื่อกี้ไม่ได้พูดหมอย
ขโมย
ฮามอย
ขนเพชรขนเพชรขนเพชร
คนไม่เผลอดูน่าเกลียดว่ะ คือแล้วติดอยู่แล้วแบบไอ้เหี้ยแล้วอยากรู้แต่คือก็ไม่กล้าถามนะเวลาเพื่อนอยู่กัน 4 คนเนี่ยถาม
เออ
อืม
ว่าแล้วใครจะไปถามว่าแล้วถามว่าใครเป็นคนเช็ด
อืม
มันอยากรู้นะว่ามึงมีทำบุญปีใหม่ไหมแบบล้างห้องน้ำอะไรเงี้ย
เออ
หรือว่าอะไรเงี้ยเข้าใจใช่ไหม
เออเออเออ
ไม่เคยเห็นใช่ไหมส้วมแบบนั้นกันอ่ะเคยเห็นใช่ไหม หรือไม่เคย
ผม
ทำไมอ่ะหรือว่าบ้านมึงก็เป็นกันอยู่แล้วอยู่คนเดียว
ผมแบบของผมจะมีที่ขัดอยู่ไงแล้วแบบ
แล้วมึงขัดไหม
ไม่
ขาดขาดผมขาด
อ๋อเหรอไม่คือ
เราจะถามว่าไม่ขัด
เออ
หมายถึงว่าคือมึงเห็นฉี่คนอื่นกระเด็นเนี่ย มึงก็เป็นคนที่ยอมเสียสละเอาทิชชู่ไปเช็ดใช่ไหม
ไม่ผมไม่เช็ดผมขัดผมจะเอาไอ้นั่นอะขัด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 ลงไปอะ
โคลอกอะไรไงป่ะ
ไม่ใช่มันต้องลงหมายถึงไอ้ที่จับแล้วก็เป็นเหมือนแปรงสีฟันใช่ไหมที่มึงเอาไว้แปรงใช่ไหม
เออ เออเออ
ด้ามจัด
ใช่ไหม
มันไม่ได้แปรงฟันเนี่ย
ไอ้บ้าตื่นเช้า
เข้าใจ
เออเอาไว้แปรงส้วมอะ
มาใช้ได้มาแปรงฟัน
ไอ้ลง
เออ
คือแล้วมึงก็เอางั้นขัดเช็ดไป
เออ
เออแต่ผมพอนึกภาพออกนะแบบว่า
ก็คืออย่างน้อยก็ทำความสะอาด
อ่า
กระเด็นกระเด็นอะไรเงี้ย
เข้าใจ มันแย่มากเลยนะอย่างนั้นอะ
อืม
แต่ผมมีอีกอย่างหนึ่งแย่กว่านั้นอีกนะอะไรรู้ไหม
ครับ คือ อะไรจ๊ะ
เวลาคุณแบบว่า อุจจาระเนี่ยนะ
อืมพูดตอนไงก็ขี้อ่ะ
ฮะ แล้วบางทีอ่ะเออแบบเยอะอะ
อืม
น้ำเหลวๆอะไรเงี้ยแล้วมันกระเด็นอ่ะ
ไม่ลง อ๋อโอ้โห
และการที่มันกระเด็นขึ้นมาตรงฝาแปะเงี้ยแล้ว
เห็นเป็นเม็ดเห็นเป็นเม็ดสี
เออแล้วมันเป็นรูปน้ำพุพุ่งขึ้นมา
เห็นเป็นดวง
อ๋อเหมือนกูรู้ละเหมือนลักษณะเหมือนดาวหางสีน้ำตาล
เออเออเออดาวหางพุ่งขึ้นอ่ะอัน
ดาวหางพุ่งขึ้น
ปกติดาวหางเขาผีพุ่งใต้ใช่ไหมอันนี้ผีพุ่งเหนือ
ผีพุ่งใต้ผีพุ่งเหนือ
อันนี้ผีพุ่งเหนือ
เหี้ยผีพุ่งเหนือ
แล้วผมถามหน่อยผมแชร์ห้องน้ำกับคุณอ่ะแล้วคุณไม่คิดจะเอากระดาษรูดไอ้ผีพุ่งเหนือตรงนั้นหน่อยเหรอครับ
เข้าใจ เอ้ยจริง
ฮะแล้วคือบางทีเราอ่ะ
อันนี้คือไอออฟขี้ใช่ไหมเนี่ยมันพูดมาเนี่ยใช่ไหมมันไม่มีใครอ๋ออันนี้รูเมทอีกคนอ๋อโอเค
ก็ที่อื่นบ้างก็ได้อะไรเงี้ยเอออะไรเงี้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวไปตอนเที่ยงกินข้าวแกงกะหรี่ตรงแกลลี่กัน
<laughs> ทำไมอ่ะ
อะไรฮะมันจะได้อารมณ์มากไงคุย
เออผีพุ่งเหนือ
มึงอยากสิพรุ่งนี้กูทำงานด้วย
เรื่องนี้มา อ๋อ โอเค
เจอแกงกะหรี่ด้วยอย่างนั้นโอ้ตาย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 
โอเคอันนั้นนี่คือประสบการณ์ส้วมของน้องหลวง
เออใช่
ซึ่งเนี่ยเห็นไหมผมอยากรู้ว่าไอ้เหี้ยใครเป็นคนทำความสะอาดวะเข้าใจฮะ
อืม
คือผมจะบอกให้อยู่5 คนนะ มีคนหนึ่งทำเนี่ยแต่ไอคนนั้นปล่อยให้มันทำตลอดมันไม่ไหวนะอะไรนะ
มันก็ไม่ไหวมันก็ต้อง
อืม
มันควรจะมี
ช่วยกัน มีการ
ของนี้พูดตรงสามัญสำนึกนะเรียกว่าอย่างนี้แล้วกัน
ใช่ครับ
แต่โอเคบางคนเขาก็อยู่กันได้นะบางคนเขาไม่ได้ใส่ใจอะไรก็เพื่อนไม่ทำเราก็ทำอย่างเงี้ยถึงจะอยู่กันได้มันต้องมีคนเสียสละด้วยนะ
อืม ก็อย่างที่บอกไว้ไงก็คือต้องคุยกันให้ดีๆต้องเคลียร์กันให้ดีๆ
ใช่คุยให้ดีคือว่าอะไรคือไอ้ขี้อันนี้กระเด็นของมึงอันนี้กระเด็นของกูอย่างเงี้ยเหรอ
ต้องเข้าใจกัน เออมึงก็เช็ดด้วย
คือ ขี้กระเด็นไม่เช็ดแล้วเขียนชื่อไว้แทน อันนี้หลวง หลวง
ของไม่แปะเหมือนแปะอะไรกระดาษ
เดือน November ดอน
short note แหละของมึงนะไม่ใช่ของก
โอู้โห
ไอ้บ้า
แม่ง
วันหลังลงลายเซ็นไว้เลยก็ได้พี่
กระดาษ short note แม่งเต็มห้องน้ำ
โพสต์อิดเต็มเลย
อืม
อันนั้นนี่ top 5 ก็ติดเรื่องห้องน้ำโสโครกเนี่ยนะ
อืม
โอ้ยอ่างน้ำ
โอ
ผมเคย้ไปอาบน้ำบ้านเพื่อนแล้วบ้านเพื่อนผู้หญิงก็คือโอเค
อืม
ผู้ชายผู้หญิงจริงๆแล้วถ้าเกิดมันอยู่สบายๆเนี่ยมันไม่ทำความสะอาดก็ไม่ทำความสะอาด
อืมอืม อ่าอืม
อืม
ผู้หญิงเนี่ยครีมอะไรมันเยอะมากกูเกือบลื่นหัวแตกตายอ่ะเหยียบอ่างเคยอาบบ้านคนอื่นมาแล้วแม่ง
<laughs> เออเออเออ
อ่า
แบบแม่งบรึ
อ่า
เคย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 
ดเข้าไปเลยกูละงงมากเลยอันนั้นก็ความโสโครกก็มีเหมือนกันนะ
อ่า
ใช่
ครับ แล้วก็เรื่อง top 5มีอะไรอีกมีเรื่อง
เรื่อง
เรื่องเกี่ยวกับบ้านเนี่ยเรื่องอยากจะประหยัดกัน
ยังไงเอ่ย
แบบอยู่ด้วยกันแล้วก็แชร์กันแล้วก็ไอ้ก็คือเรื่องเงินแหละคือเรื่องเงิน
แชร์เรื่องของ
อ่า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 เข้าใจ
เรื่องแชร์ของเรื่องอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
แล้วมันก็มีปัญหากันอะไรเงี้ยนะแบบใช้ไอ้โน่นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่
อ่า
อ่า
ใช้ไอ้นี่กูหมดแล้วไม่เคยซื้อเลย
ไม่ซื้อมา
เออ
ไม่
ใช้ของ
ใช่อัน
อะไร
กู
นี้
เงี้ย
มีเยอะมาก
ไอ้เรื่องพวกเนี้ยผู้หญิงเจอเยอะผู้หญิงเจอ
อืมอืมอืม
เออ
เยอะเพราะผู้ชายไม่ค่อยมีอะไร
อ่า
กระดาษทิชชู่อะไรเงี้ยเข้าใจ
ทุกคน กระดาษ
อ่า
ไหม
ทิชชู่นี่เรื่องใหญ่เลย
หลักๆเลยอะไรเงี้ย
อ๋อนี่ไงก็บ้านแม่งที่
ยาสีฟงยาสีฟัน
บ้านทิชชู่หมดไงเลยไม่มีใครเช็ดไอ้ตรงขอบโถดิ
ก็บอกว่ามีที่ขัด
อ๋อ
อยู่ไงพี่ก็ขัด
โอเค
มันก็เถียง
เข้าไปสิ
ทุกวันนี้ขี้เสร็จไม่เอากระดาษทิชชู่เช็ดนะเอาไอ้เหี้ยที่ขัดนะป้ายตูดตัวเองแล้วก็
อยู่แล้วเนี่ยนะ แต่ว่า
ไม่ใช่
ถลอกกันหมดโอเค
แสบไหมนั่นน่ะ
ไม่มี ว่า
อ่ะ
เรื่องประหยัดใช่ไหมมีบ้างไหมมีประสบการณ์เรื่องอยากประหยัดบ้างไหม
ไม่มีนะพี่ไม่มีนะ
ไม่มีอ๋ออันนี้ร่ำรวยลืมไหมมีตังค์เป็นพันวางบนหิ้งพระ
อื ม
โอเค
มึงอย่าลืมเปลี่ยนศาสนานะ
แล้วก็ ไม่
มาบ้านกูได้กูจะ
ต้อง ได้
เปลี่ยนที่ซ่อนเงินก่อน
โอเคมีเรื่องจานไม่ล้างอันนี้ก็เรื่องใหญ่
ไม่ใช่ โอ้อาจารย์ไม่ล้างเดี๋ยวอย่าเดี๋ยวทะเลาะกันอีกเดี๋ยวแม่งตีกัน
จานชามไม่ล้าง ไม่
ล้างล้างล้าง
กลางถนน อ่า
ไอจานไม่ล้างไม่หมายถึงว่าสำหรับบ้านคนอื่นก็มันก็ถ้าไม่มีใครเหนื่อยกันก็เรื่องใหญ่อะนะฮะหมายถึงว่าในจุดนี้
อืม อืม
จะพูดถึงเรื่องความสะอาดนะ
จ้ะต่อ
เคยไหมเวลาคุณ
ว่า
เพิ่งกลับมาบ้าน
ว่า
เอากุญแจเสียบเข้าไปในลูกบิด
จุย
เปิดประตูห้องเข้าไป
จัก
ได้กลิ่นเปรี้ยวๆออกมา
คือ
ตอนที่คุณออกจากบ้านคุณยังไม่ได้กลิ่นนั้นน่ะ
อ่า
แต่คุณเปิดกลับเข้าไปคุณได้กลิ่นเปรี้ยวๆออกมาแล้วอะ
มี
ถังขยะที่คุณไม่ทิ้งมาเป็นเวลานับ1
ตบมา
เดือนเนี่ยแหละ
โอ้โห มึง 1 เดือนเลยเหรอกูแค่บิ๊กกูแค่
เคย
วีคเดียว
2วันกูก็ไม่ไหวแล้วนะ
งั้นผมเปลี่ยนก็ได้ผมเปลี่ยนก็ได้ผมเปลี่ยนก็ได้
วีคเดียวนี่ แมลงหวี่นี่แม่งไอ้เหี้ยจะนอนเต็มตัวกูอยู่แล้วให้กูลุกได้แล้วไอ้เหี้ยตอนนั้น
เปลี่ยนก็ได้
2 หรือ3วันกูก็ไม่ไหวแล้วนะ
อ่ะ1 วีก็ได้ <laughs> เปลี่ยนหนึ่งหนึ่ง
จริงๆเรื่องไอ้ความสะอาดเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่สุดนะอยู่ด้วยกันนะพูดตรงๆเพราะว่ามัน
สำคัญนะ มันต้องเข้าใจด้วยกันนะครับ
ต้องมันเป็นเรื่องของสุขอนามัยด้วยนะแล้วมันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ที่
อืม
อ่า
อืม
ใครๆก็อยากจะอยู่ใน environment ที่มันสะอาดไป
ถูก นะครับแต่
แล้วก็ทำไมนะคุณมอรันว่าไงนะครับ
ป่าก็จะบอกว่าไอ้เรื่องความสะอาดก็อยากจะเสริมน้องกันเนี่ยคือมันเป็นเรื่อง คือแบบว่าบางคนก็เอ้ยหยวนหยวนทำกันไปหรือช่วยกันแต่คือแบบ
อืม
ก็ต้องเข้าใจก็ต้องคือแบบประมาณว่ามีหน้าที่หรือเคลียร์กันให้ดีอ่ะ
ใช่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 
นะ
จริงๆก็
จะที่
คุยกันตรงๆดีกว่าคุยกันเข้าใจกันไป
เออก็ต้องคุยกันให้ดีๆอ่ะ
มีแต่ว่าไอ้อย่างไอ้เรื่องเนี่ยอยู่กันเนี่ยนะ
ดีกว่านะ
อืม
ผมชอบเวลาผมเห็นไปบ้านถ้าเกิดบ้านคนไทยนะอยู่กันเยอะผมไม่ชอบนะเขาจะมี อันนี้คือเรื่องชอบนะจริงเป็นเรื่องดีนะเขาแบบเวลาเข้าไปในบ้านแต่เขาจะมีแบบเหมือนกับบอร์ดกันนะแล้วใครซื้ออะไรมาแล้วก็จะจด
ครับ อืม อ่าก็เคยมีเมื่อ
อันนี้น่ารักนะน่ารักนะผมเห็นเฮ้ยมันมีหลายบ้านผมเห็นมีหลายบ้าน
ก่อน เคยอยู่กับรุ่นพี่ ผมก็เคยพี่ก็เคยทำ
ซื้อก็จะไปเขาก็ไปอะไรเขาจะจดทิชชู่เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม ได้ปะ
หลวงใช้ไหมเงี้ย
มันก็มี
อ๋อบ้านหลวงไม่ได้เพราะหลวงแม่งโกงตลอดเลยทิชชู่350 เหรียญพออะไรเงี้ย
หลายวิธีไม่ผม <laughs> ไม่ของผมนี่ของผมเลขเป๊ะเลยผมเอา
เหี้ยอะไรเงี้ย
เออ
บิลเก็บไว้เลย
เออ
อ๋อบินเก็บไว้เลย
บิลเก็บไว้เลยนี้เท่านี้เท่านี้นะอะไรอย่างงี้
เอาแล้วก็แปะข้างบอร์ดไว้
อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยคือเป็นความลงตัว
แล้วพอ แต่บางคนเหมือนประมาณว่า เมื่อก่อนเคยอยู่กับรูเมทเยอะๆนะก็เหมือนประมาณก็แปะแปะบางคนไม่ได้กินก็มีบ่นนะ
ครับ อ๋อเข้าใจ
เออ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 
อ่า
มันของงี้นะมันต้องอยู่ที่ความสบายใจนะคือถ้าไอ้คนไม่ได้กินเนี่ยแล้วมันก็ไม่ได้คิดอะไร
ใช่มันอยู่ที่ความสบาย ก็อย่าน้อยใจ
มันก็โอเคใช่ไหม
อ่าใช่บางคนก็มีบ่น
แต่ผมพลาดไม่ได้เลยนะครับผมว่าไอ้เหี้ยกูซื้อมากูต้องกินด้วยถูกไหม
ก็ดูตัวมันดิ
เอ้า
<laughs> ว่าแล้วจะโอ้โหน้อยใจ
ทำ ไมพูดกันงี้
อันนี้มันมารัวเลย
ถือว่าถูกใจกันไปโอเคไม่เป็นไร
<laughs> พูดเลยพูดเลยสอนเสริมต่อจ้ะ
แล้วยังไงต่อนะกูไปไม่ถูกเลยกูลืมหมดเลยทำไมนะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องอะไรนะเลยลืมเลย
<laughs> เริ่มบินเรื่องบินแชร์ของกัน
อ๋ออันเนี้ยก็เป็นความน่ารักของการที่อยู่ด้วยกันแล้วมันลงตัวนะ
อ่า อืม